ไม่ได้ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับคุณอยู่ในเกม Roblox นะครับ กับผม My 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 นะครับผมกับแมพที่ชื่อว่า Supermarket Simulator นะครับ หรือการจำลองเป็น Supermarket นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ร้านเราใช่ไหมเอ้ย เรากระโดดไม่ได้เหรอ อ๋อ มันโดดเอง โอเค เขาบอกให้เรากด B นะครับ อ๋อ โอเค กด B ซื้อแป้งนะครับ เอ้ยมาส่งแล้ว เอ้ยกด อ๋อ โอเค โอเค อันนี้คือขายป่ะ ตัว H กด F เอ้ย ใช่ กดยังไงพุทอ๋อ โอเค โอเค ตั้งราคา อ๋อ เราซื้อมาเท่าไหร่ ไม่ได้ดูดิ เราซื้อมานี่ป่ะ average cost ขายสักหนึ่งไหม ขายสักหนึ่งสุ <laughs> too high 1.2ไหมได้อยู่ 1.52ได้ปะเฮ้ย ได้อยู่3ได้ปะ เฮ้ย ผมขายข้าว ไม่ใช่ข้าว แป้งเนี่ยพันดี เอ้ย 3.5 ได้ เฮ้ย ได้อยู่ว่ะ 3.8 นี่ <laughs> ตังในแพงสุดเท่าไหร่เอาอันนั้นนะ อ๋อ นี่คืออะไร อ๋อ เปิดมาครับ ใครอยากซื้อแป้งคุณภาพบ้างครับ แป้งร้านไม้ราคาคุณภาพแค่ 3.7 เหรียญ 3.7 บาท ถูกมาก แต่ซื้อมา 0.9 แล้วไงต่อ อ๋อ นี่คือเข้ามาซื้อของ อ๋อ โอ้ย มีแค่ชงแคชเชียร์ เอ้ย เอ้ย ตึดึง โอ้ย มา ซื้อแบบ1อัน 3 จุด อันนี้บาท อ๋อ 2 อัน เอาเงินมา ทอนเท่าไหร่ ทอน 1.5 อ๋อ นี่คือ50 สตางค์ โอเค เอ้ย รวยแล้วเว้ย 2 อัน 3 อัน โอ้โห เอ้ย นี่บัตรเครดิต 11 โอ้โห จัดไป จ่ายไงดีครับ เงินสด ทอน รุ่นเดียว 38 เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ มันกิฟต์ศูนย์ป่ะ รับมา 50 ราคาทั้งหมด 11 38 เดี๋ยวนะ 20 อ๋อ นี่คือเหรียญ โอเค 30 5 6 7 แล้วก็เป็น 90 ใช่ไหม เซนก็ต้องเอาอ่ะ 50 โอเค <laughs> งงๆนะ โอเค 38 นี่ไม่ใช่ชิบหายละ บวกลบคูณหารเอ้ยรูดสบาย นี่โอ้โหได้มา100คุณผู้ชม คุณผู้ชม คุณผู้ชมเรารวยแล้วคุณผู้ชมซื้ออะไรดีตกแต่งร้านตกแต่งร้าน คุณผู้ชมครับเรารวยแล้วแต่ผมรำคาญเพลงว่ะเดี๋ยวปิดกัน ไอช่วยด้วยรำคาญเพลง ปิดไงอ่ะ อุ้ย120ได้ด้วยเหรอเอา เยอะได้เท่าไหร่เอาสุดอะ <laughs> เอาสุดอะ มันมีไทยด้วยเหรอเอาดิ ไม่เอาอังกฤษอันเดียว มันเป็นเสียงในเกมมาดีเนี่ยมันไม่ใช่แบบเพลงอะ ก็ได้ เราต้องซื้อของมาเพิ่มใช่ไหม Z คืออะไรอะโทรศัพท์เฮ้ย มีโค้ดอินไว้ อย่างนี้แหละเอ้ยมาแล้วอ๋อ teleport กลับบ้านได้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราสั่งของมาเพิ่มนะคุณผู้ชม กดตัว B ครับเอ้ยตัว B ตัว B ตัว B อ๋อนี่แหละ เมื่อกี้เราขายโอ้โหแป้งแบบ 0.9 อ่ะได้มา100อ่ะ เดี๋ยวเราขายนี่ไงหาอันแพงๆหน่อยเฮ้ยก็ซื้อแม่งทุกอันเลยดี12 12 2ใช่ไหม นี่ จะเท่าไหร่กันเชียว121พออยู่แล้วมาเต็มมาเต็มครับ อาทิตย์เรียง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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ5ได้ปะ ไม่ได้4อะ 4.8อะจุด4 4.9เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยโอเคโอเคขอคิดเอาอะไรไหมเอาอะไรไหม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันรีบเกินยัง เฮ้ยเดี๋ยวผิดกดก่อน กดผิด New Train เอาเดี๋ยวไม่ใช่กดผิดเมื่อกี้ อุ้ยพี่เอาโคตรเยอะ5 5ใช่ไหม หมดแล้ว <laughs> เพิ่งเปิดหมดแล้วยังไม่ได้จัดสต็อก อ๋อแล้วเราเปิดร้านไงเออว่ะ เดี๋ยวผมกดผิดครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้คิดผิดนะ อ๋อต้องปิดร้านก่อนเดี๋ยวโอ้โหลืม ยังไม่ทันตั้งเลย นี่เดี๋ยวเอาเชลฟ์มาเยอะเลยดีกว่า นี่ตกแต่งใช่ไหมเนี่ยดูดิ เอาวันนี้เลือกสีโอ้โหเดี๋ยวสีอะไรวะ200 ดอล <laughs> มีเชลฟ์ไหม หลอดไฟ ต้นไม้ไม่ได้อยากได้อยากได้เชลฟ์หนังขยะ ช่วยอะไรวะบอกไหม ตกแต่งใช่มั้ง เอ้ยไม่เอาไม่เอา นี่ต้องสั่งผ่านอันนี้ อ๋อนี่ขยายโอเค นี่ไงเชลฟ์200โอเคโอเค เดี๋ยวเราเอาของมาตั้งก่อน โอเคครับขยันครับทุกคน นี่เอาเท่าไหร่ดี3ไม่ถูกไปไหม35ไม่ใช่เดี๋ยว6 7เฮ้ย8 9 10เฮ้ย11 15 14โอเค11เฉยๆได้โอเคอันนี้11โอ้โหยังเอาของเข้าไม่เสร็จมืดแล้วนะทุกคน1ดึงดอนขายอะไรดี6แพงไป5 4.5 8ขายแพงสุดอะ <laughs> ผมตั้งได้เท่าไหร่ผมตั้งเยอะสุดอะ <laughs> โหโคตรโหดไอ้ร้านนี้ อันนี้มันราคาถูกอะมันตั้งได้ไม่เยอะเมื่อกี้เราตั้งอะไร30อ๋อตั้งแล้วตั้งเลยใช่ไหมโอเคโอเค จัดไป9 ดอลได้ปะเอ้ยได้วะ เอา10 ดอลได้ปะ12อะเฮ้ย เอ้ย14โอเค 3.3ไม่ก็ไม่ก็ไม่อีก9ไม่ได้อ่ะ5เอา4ไอเอ็นติดลบ โอเค 4.4ไอยเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรซื้ออีก เท่าที่ดูอะแพงสุดใช่ไหมคืนนี้ ใช่ไหมเชอรี่ อันไหนกำไรเยอะสุดด่วน อันนี้ unit หนึ่งมันเท่านี้แต่เราอันนี้คือราคาแล้วว่ามันแพงอย่างว่า10 ดอลนี่คืออะไรวะ นั่นดิ มันคือราคาคูณ12เหรอ เฮ้ยทำไมมันแพงจัง ซื้อเสร็จแล้ว เอ้าอ๋อมันเป็นรายวัน สต็อกเลเวล70 income เดี๋ยวเอาชิบหาย เอาลืมเอาเราโดนอะไรเมื่อกี้ โอ้ยังตั้งไม่เสร็จเลย อ๋อต้องรีบต้องทำใช่ไหมมาเดี๋ยวเอาไวๆเลย เอาอันไหนน่าจะแพง อ๋อเอ้ยทำไมราคามันยังแพงอยู่วะ อ๋อนี่คือราคาอยู่อันละ4บาทแล้วมันมี12อันป่ะแล้วมันคูณแล้วมันลดราคาให้อันนี้ไม่รู้มันลดให้ไหมโอเค ไหนคุ้มสุดเฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดี โหดไหมตั้งราคา <laughs> อันนี้2บาทเราขาย11บาท อันนี้4บาทเราขาย13บาท เฮ้ยอันเนี้ย ดีสุดแล้ว งั้นเราตั้งให้มันเต็มเลยแล้วกันเอาของที่ซื้อได้ก่อนเอา ผมว่าขนมปังอะดีแล้วก็อันนี้2อย่าง มา รีบตั้งรีบขายรีบตั้งรีบขายรีบตั้งรีบขายครับ โอเค มาเปิดร้านแล้วเปิดร้านแล้วมาเร็ว ทุกคนมาเร็ว คิดเงินรอละ เปิดแล้วนะจ้า เปิดแล้วนะจ้าทุกคน <laughs> ทำมัน เอ้ยนั่นไงมาแล้ว เราไปซื้อของร้านคนอื่นได้ป่าวะ ซื้อแหละอันนึงเหรอ2อัน3อันโอ้โห เร็วใช่ไหมล่ะ โอ้ยนี่แหละซื้อหลายอย่างโอ้โห 22.1 รวยรวยรวยสบู่2โอ้โหเยอะอย่างพี่ 5.65 6ใช่ไหม โอเครอบ2แล้ว 5.6 เอ๊ะแน่อันแน่ เราจะซื้ออันนี้ทีเดียวเลยเชลฟ28 เชลฟ2ได้อะไรยังไม่มีเนาะ โอเค เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนมาซื้อของได้ครับทุกคน ก่อนฟ้าจะมืด นี่ซื้อขวด อ้าวซื้อแล้วคุณผู้หญิง โอเค 14.4 โอ้ยกินโอ้โหซีเรียลกับเนี่ย จุดสองอุ้ยรวยรวยรวย ร้อยแล้วร้อยแล้ว โอ้โห2 ดอล2 ดอล เอ้ยเราดองหน่อยดีกว่ามัน คนมันน้อยอะ เดินเล่นอีกสักนิดนึง เอ้ยมันเรียกแล้วมันเรียกแล้วเดี๋ยวมันไม่เอาเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ 7 4 10 10.4 14 0.6โอเค เฮ้ยวันนี้นะโอ้โหเงินมาเงินมา อะไร3ถ้าเราคิดผิดจะเกิดอะไรขึ้นวะเอาเยอะๆได้ปะ ไม่เอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อันนี้จ่ายเงินสดผมก็ทอน5 ดอลอะอ้าว ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะเราบัตรเครดิตได้เดี๋ยวโกงบัตรก็ได้ เอ้ยไปไหนอะ โหขายทั้งวันมาเร็วมาเร็วทุกคนมาซื้อเร็ว เอาอีกอันหนึ่งดีกว่าซื้ออ้าวโอ้ยเดี๋ยวมาครับ เอาไปไหนแล้ว ใจเย็นใจเย็น ของมันยังไม่มีเย็นมีแค่อันนี้แหละ <laughs> เปิดร้านวันแรกใจเย็นทุกคนเอ้ยวันที่เดี๋ยววันที่3แล้วเหรอ วันที่2ไม่ใช่ หมดก็7ได้ปะ เอ้ไม่ได้ไม่ได้ เหลี่ยมไม่ได้เลย ใจเย็นนะทุกคน เฮ้ยไปไหนอ่ะ เอาอย่าหนีอย่าหนี เฮ้ยไปไหนกันเดี๋ยวเอานี้ติดตั้งก่อน เอาวางใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวเอ้ยทำไมมันวางไม่ได้วะ เอ้ย แหม ถ้าเราขายของแบบ เอ้ย บอกว่าราคามันแพงไปเหรอ โอ้โห ได้เดี๋ยวขายแบบ อันนี้เลย ผมขายคนรวยไงคนจนก็ไม่ต้องซื้อเอ้ยไม่ใช่ ของผมมันแพงนะ โอ้โหได้200แล้วเอ้ยจะไปเพิ่ม2แล้วเว้ย คุณผู้ชมแต่เราสั่งเพิ่มเอ้ย เอาอะไรไหมครับ อ๋อต้องอันนี้ด้วย 11.2 โอเค เอาแพงไปอีกโอเคโอเค อ่ะซื้อ โอเค เฮ้ยอ๋อมันกำหนดราคาไม่ได้ใช่ไหมถ้าแพงมันก็ต้องแพงหมดใช่ไหม ถ้าผมจะให้มันเป็นราคาถูกได้ปะ เอาเดี๋ยวไปไหน ได้ปะได้ปะ เฮ้ยเหมือนจะได้อยู่เดี๋ยวเราค่อยแก้ เดี๋ยวรอผ่านวันนี้ก่อน ทำไมวันหนึ่งมันนานจังวะ มาเอาละครับทุกคน บัตรไม้แบงค์เอา ใจเย็นผมขายถูกอันนี้คือถูกแล้วเทียบคุณภาพ <laughs> คุณภาพเหรอเอ้ย คุณนี่ไม่มีศาสตร์การซื้อสินค้าเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวเจ๊หยิบยังไม่ได้ตั้งเลย ผมจะตั้งสักมัน50แม่ง 0.1 อยากรู้ว่าจะมีคนมาซื้อไหม อันแน่อันแน่ดึงดูดนะดีดึงดูดนะดี โอ้ยซื้อเต็มเต็มนี่คือเทคนิคครับผม มีของถูกหนึ่งชิ้น แค่นี้คนก็โอ้โหมาเต็มมากคุณผู้ชม เทคนิคเรียกแขกโอ้โห เดี๋ยวนี่แพงกว่าค่าเช่าห้องอีกเดี๋ยวไม่ใช่ละ แปลกๆ ถูกเนี่ยถูกมาก นี่นายขายอะไรเนี่ยทองเหรอเอาเดี๋ยว <laughs> ใช่ผมขายทอง เห็นครับนี่คือทองคำ นี่ผมต้องมีอันถูกไงผมจะได้หยิบอันแพงไปแล้วไปเอาอันถูกด้วยไง เทคนิคขั้นเทพ อ้าวทำไมมันกดไม่ได้อะ หมดวันนะ เอาเน็ตผมหลุดไปเนี่ยไม่ใช่ไหม เฮ้ยคุณผู้ชมกดแล้วมัน <laughs> เน็ตหลุดเหรอ เอา อ้าว เดี๋ยวมา เน็ตหลุด เอาลูกค้าผมเอา ขโมยซะละเดี๋ยวโอ้มันหลุดอะดิ ปิดเนี่ย เฮ้ยพอแล้วปิดร้านปิดร้าน ผมว่าเราขายแพงไปไว้ทุกคนผมจะปรับราคาใหม่ ให้ทุกคนเข้าถึงได้ เฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยเราโดได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ จะบ้า โอเค วางก่อนวางก่อน สังเกตได้ชัดเลยนะว่าของที่ราคาถูกเนี่ยหมดขายหมดอะ ดูดิ เราจะทำการลดแลกแจกแถมนะครับ เดี๋ยว อันไหนแพงสุดอ่ะ เอามาเยอะๆเลย ลองลงมาก็อันนี้แหละ น้ำมันโอลิฟจัดไป เอ้ยทำไมมันค้างเนี่ย เอาชิบหายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาผมหลุดอีกแล้วเหรอ เอางั้นวันนี้ไว้ <laughs> เท่านี้ก่อนก็ได้ผมแค่เกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ในใต้ description หลุดแหละ